ช่วง Showcase สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน
ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้นะครับมีแขกรับเชิญพิเศษ 2 คน ซึ่งก็ปัจจุบันนี้ว่าไปแล้วมีความเป็นไทยในสายเลือด แต่ถ้าพฤติกรรมความเป็นอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ละน่าจะเป็นคนอเมริกันไปแล้ว2คนตอนนี้ สองสาวสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเริ่มที่วันเวลาก่อนเลยเพราะว่า ทุกวันนี้จะเจอ2คนที่เมืองไทยน่าจะยาก
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเป็นหลัก
ก็ส่วนใหญ่แข่งที่อเมริกาค่ะกลับมาช่วงแบบปลายปีบ้างหรือว่าระหว่างช่วงแข่งก่อนเอเชียบ้างอะไรเงี้ย
เอารวมๆพี่แอบถามแม่แล้วล่ะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าตารางแม่กับตารางหนูตรงกันหรือเปล่าปีหนึ่งอยู่เมืองไทยช่วงนี้นานแค่ไหนประมาณ
ประมาณ2 เดือนค่ะส่วนใหญ่อยู่ธันวาต้นมกราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาบ้างช่วงตุลากันยาอะไรเงี้ย
วันนี้ก็เลยอยากจะ มาบรรยากาศที่มันไม่ใช่กอล์ฟนิดนึง อันที่จริงแล้วอยากให้ทำกับข้าวให้ฟังให้ดูเป็นเรื่องเวลาให้ชิมได้ข่าวว่าคนนี้เก่งมาก
สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ป่ะ
กินเก่งมากเลยค่ะ
ใช่
อ๋อโอเค <laughs> พี่สาวทำกับข้าวกินบ่อยป่ะ
กินทุกอย่าง
ปกติพี่ทำค่ะถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยช่วง week off กลับบ้านอะไรเงี้ยพี่ทำทุกอย่างเลยค่ะแม่เตรียมพี่ก็ทำไป
แม่เตรียม
พี่ทำ
โมทำเมกิน
โมทำเมกิน
เมกิน
ใครล้าง
แม่ล้างด้วย
แม่ล้าง
แม่ล้างเว้ยโอเค
แม่ทำหลายอย่าง
<laughs> วันนี้อันที่จริงแล้วเมนูนี้ค่อนข้างง่ายๆนะ
ค่ะ
ทาง Laemgate เขาอุตส่าห์เตรียมให้ เราลองเองสักหนึ่งเมนู นะธรรมดาแล้วแต่เขาทำมาให้เกือบหมดแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่า เราอาจจะปรุงแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย เอาฝีมือโมแล้วกันดีไหม
โมน่าจะดู work อยู่แล้วค่ะ
ไม่มีใครกล้าไอ้นี่เลย ก็
แต่มะนาวก่อน
ไม่เราก็ใส่
อยากดู sense การทำ
อ๋อไม่ใช่
พวกนี้ก่อน
กับข้าวก่อนทำไงบ้าง
เซนไม่มีนะคะ
ไม่ใช่ใส่เนื้อก่อนมาเธอ
ไม่ใช่ใส่ทีหลัง
ใช่ไม่ใช่เหรอคะใส่เนื้อก่อน
ใส่ทีหลังไม่ใช่มันต้องเอาลงไปคลุกแล้วเรา
โมโมโมเมื่อกี้เราเพิ่งอวดว่าโมทำอาหารเก่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องทำน้ำยำก่อนไม่ใช่เหรอคะ
โมใส่อย่างนี้ดิ โอ้นี่ขายหน้าแม่มากใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยว drive เหล็ก chip pitch putt เนี่ยอะไรมาก่อนมาหลังเรียงได้ใช่ไหม
ได้ค่ะพัดก่อน
พัดก่อนใช่ไหมคะ
พัดก่อนเนาะ
ใช่
ถูกต้อง
โอเคเยี่ยมเลย
ใช่ใช่เนี่ย ตกลงใส่อะไรก่อนนะคะเนื้อ
ไม่ใช่ปกติต้องทำน้ำยำก่อนหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเชื่อเมย์เมื่อกี้เมย์ถามพี่เขาแล้วใส่เนื้อก่อน
โอเค ใส่เนื้อไปก่อน
อย่าหาตัวช่วยนอกจอมากลองใช้เซนส์เราเองนี่เขาลวกมาให้แล้วด้วยนะเนี่ย
เขาจะเดิน พี่เขาจะเดินเข้ามาแล้วแต่เราบอกไม่เป็นไรค่ะพี่ อาจจะเป็นสูตรของพี่แต่นี่เป็นสไตล์ของโมนี่
อยากเห็นบรรยากาศเวลาอยู่ที่บ้านแล้วช่วยกันทำกับข้าวช่วยมั่งไหมเนี่ย
ไม่ช่วยค่ะ
ไม่ช่วยค่ะ
ไม่ช่วยด้วยคือไป
หนูจับอะไรก็แตกหนูแบบจับยานเธอจะนอนรอที่ห้องค่ะแล้วถึงเวลาพี่ก็
นั่งรอเลย
โทรขึ้นไปหาเมย์ใช่
เรียกอะไรเงี้ย ไลน์มาก็เอาลงมากินอะไรเงี้ย
อันนี้คือเราทานเผ็ดกันไหมอะคะหรือใส่ไปทั้งหมด
เมย์หิวแล้ว
ไม่กินไม่เผ็ดใส่นิดเดียวพอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเอาอย่างที่เราทำดิอยากกินไง
เป็นคนไม่กินเผ็ดไม่ใส่พริก
อ้าวแล้วใส่ลงไปทำไมล่ะทั้งนั้นอ่ะตักออก
ไม่เราต้องใส่พริกเพราะว่า
ตะไคร้ตะไคร้ อันนี้ใส่หมดได้
ตะไคร้อันนี้อะไรนะ
ตะไคร้นี่แหละไม่เล่นละ
คือถ้าใช้ง่ายกว่านี้ต้องมาในซองแล้วล่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
อ่ะหอมแดง
ไม่ใช่อันนี้ของแดงอยู่นี่ เมย์เป็นคนมีทุกอย่างเลยนะคะยกเว้นสาระ
เออเยอะไป
ไม่มี
นี่
ไหม
แต่เราก็คุกไง นี่เห็นไหม จริงๆ skill นอกจาก skill กอล์ฟโมแล้วโมก็ยังมี skill ทำอาหารด้วยโมพูดเลย
ไม่เขาทำต้มยำกุ้งหน่อยนะคะ
ต้มยำกุ้ง
อืมทำอะไรกินทำอะไรทำอะไรอีกอะ
ค่ะ ทำแบบไข่ยัดไส้อะไรเงี้ยค่ะ
ไข่ยัดไส้ของเด็ก
แบบมันเป็นใช่คือไม่ใช่ของเด็กของโม
ไม่ใช่ของเด็กโหเด็กเด็ก
อ๋อของ
พูดไม่ชัดขออภัย
ไม่ใช่มันเป็น
ในมุมมองของคนทำชอบทำอะไรมากสุด
ค่ะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยทานเผ็ดมากแล้วก็รสไม่จัดมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะชอบทำแบบ ง่ายๆแบบไข่ยัดไส้อะไรเงี้ยแกงอะไรก็ทำส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเกิดทำแกงจะเป็นแบบเลี้ยงเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เพื่อนบ้าน
ใช่
เห็นแม่บอกคาโบนาร่าเราเด็ดมาก
คาโบนาร่าพอได้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเหมือนกับเราทำอาหารไทยบ่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่าอยากทำอะไรที่เหมือนกับเออที่เราคิดว่าเรามันทำง่ายแล้วเราอยากลองอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
วันนั้นก็ไป search ว่าคาโบนาร่าทำไงมันก็ไม่ยากเลยอะค่ะแล้วเราก็มีคนลองอยู่แล้วที่บ้าน
อ่ะแล้วในแง่คนกินอ่ะ
เมย์กินทุกอย่าง
ในแง่คนทานฝีมือเขาที่ทำออกมาชอบจานไหนมากสุด
ก็โอเค ชอบจานไหนอะคาโบนาร่าก็โอเคก็ดีค่ะคือจริงๆแล้วเขาทำ
อ่า พูดดี
คือหนูรู้สึกว่าเขาใส่ทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นรสชาติอาหารมันจะเหมือนกันหมดอะ
ๆไม่เหมือนดิ
ฮะ
คือ depend ว่ามันจะใส่เนื้ออะไรเข้าไปแค่นั้นนึกออกปะ
เดี๋ยวคือเปลี่ ยนเส้นปุ๊บเรียกเฟตตูชินี่เปลี่ยนเส้นปุ๊บ
โนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
หมายถึงอาหารไทยอาหารไทย ใช่ก็
ไม่ใช่
ทำก็โอเคหมดนะคะโอเคก็กินได้หมดอะไม่ได้มีอะไรแบบดีมากนึกออกปะคะ
เอาดีๆอ่ะ มัน คือ <laughs> คือเมย์ต้องบอกว่าดีหรือว่าโอเคเพราะว่าเมย์ไม่สามารถทำกินเองได้อะค่ะ
อ๋ออะไรก็ต้องดีเพราะถ้าบอกไม่ดีเดี๋ยวเขาไม่ทำให้กิน
คือโมเป็นคนทำทุก ก็ไม่มีกิน
ใช่
อดเลยคราวนี้
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ชิมน้ำก่อนไหมเผื่อจะปรุงน้ำเพิ่มจะได้
เร็ว
ไม่
แก้ไขนี่มีมีดรออยู่ เผื่อจะเอามะนาวเพิ่ม
อ๋อใช่เมย์เป็นคนกินเปรี้ยว
มะนาวค่ะพี่เจ
เนี่ยพี่เอว่ากันแหละ
สู้ๆค่ะพี่เจ บีบเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนะขอโทษ
บีบแล้วค่ะ
ช่วยแค่บีบมะนาวที่ยังไม่เป็นเลย
เห็นไหมหนูบอกแล้ว
พี่เจดูแรงอะ
ส่งมะนาวให้นี่ถามบีบเลยเหรอครับ
แล้วพี่เจต้องตอบว่า
อืมอร่อย
ถูกต้องมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
หนูเป็นคนผักชีโรยหน้าเลยโรยให้
ไม่เหรอ
แล้วก็โรยหน้า
โอเคเลย
เมย์ถนัดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้
เออไม่ลืมกำลังรอดูอยู่ว่าจะลืมก็อ๋อ
นี่ จานนี้ก็โอเค
เอาให้หมดเลยไหม
พอแล้วค่ะ
อ๋อ
โรยหน้าอย่างเดียวพอ
เฮ้ยดูดี
อ่ะ
นะ
สวยสวยค่ะ
ใช้ได้เพราะฉะนั้นเอางี้เดี๋ยวเราจะชิมจานนี้กันแต่ว่านอกเหนือจานนี้แล้วเนี่ยที่ทางร้านอาหารน่ารักมากนะครับทางแหลมเกตก็เตรียมต้อนรับเราวันนี้นะครับในการใช้สถานที่แล้วก็มีเมนูมากทีเดียวเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเข้าใจว่าหิ้วมาทั้งเมนูเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเรากินทั้งอันที่เราทำบวกกับอันที่เขาทำมาให้แล้วกัน
จะลอง
ได้ค่ะ
สักครู่ครับ มาคุยกันต่อนะครับกับน้องโมน้องเมย์ซึ่งตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะ เดี๋ยวก่อนที่จะ ลองชิมอาหาร เพิ่งนึกออกว่าเมื่อกี้ ลืมคุยเรื่องกอล์ฟเลยโดยสิ้นเชิงเมื่อกี้มีคำถามกอล์ฟยัง
อ๋อ ยังเลยค่ะยัง
ไม่มีเลยใช่ปะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
มีแต่เรื่องกินเรื่องนู่นเรื่องนี่เอาเรื่องกอล์ฟนิดนึงแล้วกันก่อนจะเข้าในส่วนของตรงนี้ ปีที่ผ่านมา
อืม
ได้เป้าที่ต้องการไหมของทั้งคู่
คือด้วยที่เราแบบเล่นกอล์ฟมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยโมว่ามันก็ตามมาด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ
อืมปีนี้นิ่งกว่าเดิมใช่ไหม
โมก็ happy โมว่ามันก็ happy มัน consistent มากขึ้นแล้วก็เล่นกอล์ฟมีความสุขขึ้นอะไรมันก็ดีขึ้น
น้องเมย์ล่ะครับ
ก็ดีค่ะจริงๆแล้วปีนี้ก็ตามเป้าแหละไม่รู้สึกว่าชีวิตเรามันก็มีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าปีนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
ปีละแชมป์โอเคปะ
ใช่ไหม
ถ้าได้ปีละแชมป์โอเคปะ
ก็โอเคแต่ถ้าเยอะกว่าหนึ่งก็ดีอะค่ะ
<laughs> โอเค
แต่จริงได้ก็ดีแหละ
ดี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  ที่อยู่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ยกเว้นชามนี้เพราะชามนี้เราทำกันเอง
ใช่
ของพี่เจอะค่ะอันนี้
อยากให้แรงอยากให้แรงอันดับหนึ่งว่าอยากรู้รสนิยมไง
อันนี้ของอาเจ โม
เรามี
บอกได้เลย
ใจเย็นๆโม
โมชอบอันไหนมากสุด
โมอ่ะ
ไม่ใช่รสชาตินะเพราะยังไม่ได้ชิม
บอกได้เลยว่าเมย์อ่ะเป็นคนชอบกินปลาทอดน้ำปลามากมาก
ให้ไม่เลือกให้โมไหม
ปลาทอดน้ำปลามาก
มาก
ไม่เคยทอดเองที่บ้านด้วยนะคะ
ออกมาเป็น
ไม่เอาปลาเป็นชิ้นมาทอดแล้วมันก็ออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเธอเป็นเศษปลาออกมา
ออกมาเป็นเศษปลาค่ะ ใช่คือมันมาเป็นชิ้นแหละแต่ว่ามันออกมาเป็นเศษ
กินไม่ได้
เขาห้ามยุ่งกับมันในน้ำมันต้องปล่อยมันทอดไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอเสร็จแล้วค่อยเอาขึ้น
ใช่ เหรอคะ หนูไม่รู้หนูก็พลิกไปเรื่อยหนูสนุกค่ะใช่ใช่ก็พลิกไปพลิกมาของเราไปใช่
ไปเรื่อยๆเลย เยี่ยมมากสรุปคือ ranking อันดับหนึ่งที่เรียกว่าจ้วงก่อนเลยน่าจะเป็นอันนี้ป่ะของเรา
ปลาน้ำปลาใช่ค่ะ
ใช่ปลาทอดน้ำปลา
แล้วของโมอ่ะ
ของโมอะค่ะ อ่ะ
มีเรื่องให้เธอ
ให้เมย์เลือก
อันนี้ค่ะ
น่ากลัวมาก
ปูผัดผงกะหรี่ป่ะใช่ใช่
ใช่
ปลาหมึกปั๊บปู
เออปูพี่เจครับปู
ปูผัดผงกะหรี่
อ๋อปู
อาจจะต้องวางไกลนิดนึง
ไม่มีปลาหมึกไข่เค็มอยู่นี่
ใช่อันนั้นคือเค็ม
มันว่าอาเจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เล่นแล้วเธอผ่านไปไป
มาเราลองดูอันนี้ไปได้เลยเพราะว่า ไม่สุกคนนี้ไม่กิน
อ๋อ
อ๋อ
กุ้งแช่น้ำปลา
เมย์กินทุกอย่าง
อันนั้นย้ายเอา
ผมไม่ทาน
ค่ะ
มาหาเรา
จริงป่ะ
ให้เมย์
ทำเองทุกอย่าง
แมว
ปลาให้หนูไม่ตักให้พี่เจนะคะ
เพราะว่า
ไม่แบ่งเลยใช่ไหมคะ
ให้พี่เจกินแค่ตรงนี้พอ
พี่เอานี่ก่อนเลยคอหมูเนี่ยอยู่นู่นอดอยากนะอาหารไทย
หนูก็ทำทานเองบ้างนะคะ
ทำทานเองเป็นหลัก
ใช่แล้วก็ว่าถ้าเกิด
เฮ้ยแต่ฟลอริดาร้านอาหารไทยก็น่าจะมีพอสมควรป่ะ
ก็มีนะคะเออ
มีแต่ว่าเราไม่ค่อยออกไปไหนอะค่ะเพราะว่าเมย์เป็นคนขี้เกียจ
ใจเย็นๆโม
ใช่แล้วก็
ไม่ใช่แค่พี่เจคนเดียวไงตอนนี้
อ๋อ
ใจเย็น
คือจริงๆอ่ะเมย์เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนอกจาก ใช้คำว่าใช้แทนคำว่าขี้เกียจก็คือแบบเป็นคนโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
อ่า ดูดีขึ้นใช่ใช่
อืม
ใช่ก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยออกไปที่ไหนอะไรเงี้ย
ก็ ไม่ออกไปไหน
ไม่ชอบ
ก็คือออกไปซ้อม
โอเคซ้อมออกรอบ
ไป จิมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็กลับบ้านใช่
ไม่เที่ยว
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะหนูดูเป็นเด็กเที่ยวอะค่ะหนูเป็นเด็กเรียบร้อย
สถานที่ท่องเที่ยวไปมั้งไหม เที่ยวธรรมชาติก็ได้มันก็มีตั้งหลายอย่าง
อ๋อธรรมชาติ ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยได้ไปส่วนใหญ่แบบพอ week off ปั๊บแบบเหนื่อย
ยังเด็กอยู่อาจจะไปแบบ ดิสนีย์เวิลด์อะไรเงี้ย
อ่ะไปอันนั้นไปค่ะ สองสามครั้งแล้วค่ะนะ
นานๆทีค่ะใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่า ไปจิมซ้อมกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเป็นเด็กดีอะค่ะ
แบ่งหน้าที่กันยังไงอะสองคนไอ้เรื่องอาหารรู้ละคนนี้ทำคนนี้กินใครขับรถ
ใช่โมทำ
เดินทางด้วยกันใครขับรถ
ส่วน ใหญ่หนูกับแม่ค่ะ ขับไกลๆหนูช่วยแม่แล้วเกิดขับใกล้ๆแบบโรงแรมไปสนามกอล์ฟไปแข่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แม่ขับค่ะ
ใช่
อืม
เพราะว่าบางครั้งแบบเมย์ออกเช้าโมออกบ่ายแม่ต้องไปส่งโมแล้วส่งเมย์แล้วก็กลับมารับโมไปส่งอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้มีบ้านที่อเมริกาแล้ว
ค่ะ
ดีขึ้นไหมมีบ้าน
ก็สบายขึ้นอ่ะอืม
รู้สึกแบบรู้สึกมันเหมือนมันมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นค่ะ สนุกขึ้นสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อาหาร ถ้าไม่ใช่อาหารไทย ชอบอะไรบ้าง
โห ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ
อืม
อืม
อืมโมก็ไปทางเอเชียนะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะได้
อาหารฝรั่งไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมกินได้แต่ไม่ค่อยชอบ
ไม่มากอาจจะเป็นเพราะว่ามันแบบเจอบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
กินได้
แล้ว มกราล่ะ เริ่มเดินทางแล้ว
มกราต้นต้นน่าจะแบบอยู่เมืองไทยแค่อาทิตย์เดียวอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมตช์แรกมันเริ่มช่วงแบบ week ที่3ของมกราอะไรเงี้ย week แรกก็ต้องไปแล้วไปซ้อมก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่ว่าพอกุมภาก็แน่นอนฮอนด้า
แล้วก็กลับมาใช้เมืองไทยใช่
ใช่ค่ะ
มาอยู่ที่เมืองไทยฮอนด้าแมตช์ฮอนด้า ซึ่ง เรา ถือว่าได้เปรียบไหม ว่าเรารู้จักสนามเดิมไม่นะเพราะสนามเดิมตลอด
ไม่เพราะว่าจริงๆจัดมันเป็นสิบ
มันก็เล่นสนามเดิม
พวกเขาก็
อ่าใช
ตลอดนะโม
่
ใช่ไหม
ว่ามันก็เหมือนทุกคนก็เคยเห็นสนามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้ว
อากาศเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าได้เปรียบอะไรเท่าไหร่ <laughs> เราก็ไม่ค่อยได้อยู่นะโมว่าประเทศไทย
ที่อเมริกาอากาศเป็นไงที่เล่นโดยทั่วไปรวมๆเลย
ก็ร้อนบ้าง เย็นเย็นบ้างแต่ไม่เยอะค่ะถ้าแบบถ้าอยู่ในอเมริกาจะไม่ค่อยเจออากาศเย็นมากส่วนใหญ่จะเป็นทางยุโรปแบบไปเจอแบบ British Open
เห็นแต่ร้อนมากนั่นแหละ
เอวิออนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็จะแบบเป็นหนาวเป็นฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ
เอางี้เมื่อกี้เจอกับตัวเองแล้ว
ค่ะ
กินแล้วไม่ได้คุย
ค่ะ
อ่ะค่ะ
คุยแล้วไม่ได้กิน
ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้เราน่าจะอยู่กันต่ออีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเรากินเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราตบท้ายกันด้วยเนี่ยมีให้แสดงฝีมือนี่จริงๆแล้วเขามี
อันนี้จริงๆแหละ
ของหวาน
ค่ะ
ค่ะ
โรตี
โห
ทานโรตีไหม
ค่ะโห <laughs> ค่ะ
มีอะไรที่เมย์ไม่ทานบ้างดีกว่า
ผมเราจริงใจมากเลย
ค่ะ
<laughs> แต่ <coughs> ลงมือทำเองนะ
หนูว่าหนูได้ค่ะ
ได้
ลงมือทำเองนะ
หนูว่าหนูได้
นะเดี๋ยวตอนต่อไปแล้วกันนะครับก็อาจจะพูดคุยกับน้องต่อรวมถึงพาน้องไปแสดงฝีมือในห้องครัวทำโรตีด้วยเพราะโรตีใช่ว่าจะทำง่ายๆไอ้กระทะโรตีมัน
อ่า
ที่บ้านไม่มีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอทานน้องต่อแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาคุยกันต่อนะครับ
ใช่ ค่ะ
ขอขโมยปลาด้วยนะ
ไม่ได้
ไม่แบ่งเลยหรอ
แบ่งแบ่งนิดนึงปะ
ไม่ได้
เอาเหงือกก็ได้เหงือก
ปลาของหนูเอาเหงือกได้ค่ะ
เหงือกปลา
แล้วกัดไปแต่เหงือกนะคะพี่เจ
เพิ่งเคยเห็นคนกินเหงือกปลา
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน